สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เรามาดูลูกกตัญญู ถือกระต่าสิไปไสลูก เป็นหยังคือเฮ็ดปากเมเมจังซั่น <laughs> สิไปตากผ้าเตะ ไปเอาผ้ามาตากไป ไปนู่นอยู่ตรงนู้นนะลูกนะ ครับ อยู่ทางห้องน้ำนั่นแหละลูก ไปเด้อ ไปเอา ครับ มาม่าซักผ้าเสร็จแล้ว น้องไคโตะจะเอาตะกร้าไปใส่ผ้ามาตากบ่ลูก เอามาพี้ เอามาพี้แล้วมา เอามาลูก เออ คนเก่งครับ มื้อนี้กล้องมาม่าคือมัวๆ ว่ะ อ่ะ แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว เอามาม่าเปิดประตูให้ ไปเข้าไป โอ้ย ตัวหน่อยๆ แค่นี้ก็สิอยากซอยแม่เฮ็ดงานบ้านเนาะลูกเอ้ย เห็นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำหมด น้องไคโตะนะคะ เห็นแม่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำหมดซุอย่างเลยเล่า
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊า
ลาสิตากผ้าให้ป้าป้า เอานี่ออก เอาลง ลงดีๆ นะ เอาลงดีๆ เดี๋ยวมาม่าเอาผ้าใส่ให้
มา
มา มา โอ้ เออ เอาใส่ เอาใส่ ใส่ ครับ อย่าฟ้าว มันหนัก มันหนัก โอ้ หนักเด้ลูก มา มา มาหิ้วช่วย เอามาหิ้วคนละข้างมาแล้วมา มาหิ้วคนละข้างเลยครับ เอามาหิ้วซอย เออ หิ้วคนละข้างนะลูกนะ โอ้ เก่ง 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 ไป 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 โอ้ย โอ้ย เนาะ <laughs> โอ้ ทุลักทุเล ลากไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ลาสิตากได้บ่ล่ะลูก ย้อนไว้ โอ้ย แมงแคงหลาย อย่าไปเฮ็ดมันเด้อลูกเด้อ อุ้ย แมงแคง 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 แมงแคงมันเข้ามาได้จังใดนี่ เว้อ เขาไว้ เขาไว้ เดี๋ยวมาม่าหาแนวมาจับมันออกก่อน จับ เว้าหยังก็สอนความหมดน้องไคโตะ เดี๋ยวมาหาแนวจับมันออกกันเด้อลูกเด้อ ย่าน ย่าน จับ ย่าน อย่าไปใกล้มันนะลูกเด้อ พุ้นน่ะมันย่างโกยๆ อยู่พุ้น เอ้ย เอ้ย ย่าน ย่าน อึ อึ บ่ไปใกล้ดอก ย่าน ย่าน ย่านมันนะ เออ เดี๋ยวมาหาแนวไปเอามันออกก่อน ครับ ครับ มันบ่แม่นไดโนเสาร์ดอกนั่น เสา เสา <laughs> น้องไคโตะย่าน ย่านแมงแคงติลูก อ๋อ นั่นตกแล้ว ตกแล้ว มันคือเข้ามาได้วะลูก ให้มันออกไปก่อน ย่านมันเด้อ ไปอย่าไปเปิดประตูอีกเด้อ มันสิเข้ามาเด้ ใจปะ น้องอย่าไปเปิดประตูอีกเด้อ มันสิเข้ามาหาน้องอีก เข้าใจปะ นั่นล่ะ มันบ่แม่นไดโนเสาร์ดอก แมงแคงซื่อๆ อู้ เฮ้ย ย่าน ย่าน เห็นหยังก็สิว่าแต่ไดโนเสาร์โลด ไปตากผ้าเร็ว ตากผ้าเด้อลูกเด้อ ครับ ย่าน ย่าน ตากผ้าเลย บักหลาย่านติ <laughs> หาเรื่องย่านเลยน้องไคโตะ น้องไคโตะลาวย่าน ลาวบ่กล้าไปตาก เออ ย่านบ่กล้าไปตากผ้าติลูก มันไปแล้วล่ะ มันไปแล้ว บายบาย มันไปแล้ว หมาหมามันไปถิ่มแล้ว
มามา
หมาหมามันไปถิ่มแล้วครับ ไปแล้ว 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 บักหัวแดงเอ้ย มันไปแล้วล่ะลูก อย่าไปเปิด มันสิเข้ามา อย่าไปเปิด มันสิเข้ามาอีกเด้ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ปิดไว้ ปิดไว้ มันสิเข้ามาอีกเด้ ปิดตัวลูก มันไปแล้วล่ะ ปิดไว้เลย พู้นเสียงเฮลิคอปเตอร์มา เฮลิคอปเตอร์มา เพิ่นพ่อเบิ่ง มันไปแล้วล่ะค่ะ